แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือก็ขอบคุณที่เข้าขอบ
เออก็ก็คือเป็น feedback
ใช่ขอบคุณที่เข้ามาด่ากันแล้วขอบคุณที่เข้ามาชมมันคนชมมันก็มีคนด่ามันก็มีถึงคนด่ามันจะเยอะก็เหอะแต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาด่ากันผม
อา ใช่
happy มากคือผม happy ทุกครั้งนะที่เห็นว่าคนแบบพิธีกรเหี้ยนี่แม่งไอ้ที่หัวแดงอย่าให้เจอได้ตบแม่งไอ้ผมผมผมไม่ได้โกรธเลยนะรู้สึกว่าชิเจ๋งว่ะ
เออๆๆๆอะฮะ เออ
ไอสัตว์มึงแม่งจำกูได้
<chuckles>
มึงแม่งจะมาตบกูเลยนะเว้ยกูมีอิทธิพลกับชีวิตมึงขนาดนี้เลยนะเว้ยแบบ
ใช่ๆๆๆ อะฮะ
เหี้ยเจ๋งว่ะไอ้เหี้ยไกด์ที่ทำให้คนไม่มีอิทธิพลขนาดนี้กับเขาได้แม่งแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วผมก็ไม่รู้สึกว่ามึงไม่ต้องมาชอบกูก็ได้
อา แต่ว่ามึงดูคลิปกูก็แล้วกัน
ดูดูคลิปกูด้วยมึงตอนเนี้ยตอนเนี้ยมึงยังไม่ต้องมาชอบกูก็ได้แต่กูอ่ะจะทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ
เออๆๆเออๆอา
ไม่ต้องมีคอนเทนต์สักคอนเทนต์มึงอ่ะที่มึงต้องเปลี่ยนใจมาชอบกูให้ได้มึงต้องเข้าใจจุดประสงค์กูให้ได้ว่า
เจ๋งๆ ครับ
กูต้องการอะไรจริงๆกูต้องการดันคนจริงๆกูต้องการ
อะฮะ
run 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 ให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยครับในความรู้สึกผมนะ
อืมๆ
แล้วแปดกะรัตเล่นปิดเลยไอ้เหี้ยเขาเขาจริงๆอ่ะเขาให้ผมเสร็จสี่ทุ่มไหมพี่
<chuckles> โอ้โฮ เสร็จกี่โมง
เที่ยงคืน
โอ้โฮ
ผมแม่งลากไปยันเที่ยงคืน
ตำรวจไม่นี่เหรอ
มาดิตำรวจมาแล้วตำรวจก็แบบว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยต้องปรับนะครับสิ่งที่ผมทำคือผมแม่งหยิบกล่องกล่องบริจาคอะ
อา อ๋อ อะฮะเอาบริจาค
กล่องบริจาคอ่ะพี่ผมมีเท่านี้ที่เขาบริจาคมา
เพราะว่าเราบริจาคเออ
ผมไม่มีใครได้เงินศิลปินที่เสร็จแล้วผมก็บอกว่าแปดกะรัตเขาเล่นอยู่ผมไล่เขากลับไม่ได้เพราะบางคนน่ะพี่เดียเขาแบบบอกให้บางคนบินจากเชียงใหม่เพื่อมาเล่นงานนี้เลยพี่ผมแม่งก็เกรงใจใช่ป่ะแล้วแบบเราไม่มีเงินอะไรให้เขาเลยอ่ะอย่าว่าแต่เงินเลยพี่ข้าวยังไม่มีให้เขากินเลย
เออเล่นฟรีหมด อา อาๆๆอา เออเข้าใจ
มีแต่น้ำอ่ะ
มันคืองานการกุศลอะใช่
เออผมไม่มีไม่มีตังค์ทำอะไรเลยทุกคนไม่มาช่วยกันมากผมดีใจมากๆซึ่งแม่งเหนื่อยสัสๆแล้วคือ
อืม แล้วตำรวจเขาไม่เอา
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายยื่นให้ตำรวจว่าพี่ผมถ้าเกิดพี่ถ้าเกิดพี่จะเอาอ่ะผมมีเงินเนี่ยที่เขาบริจาคกันเอาไปเลยผมผมก็ก็ทำอะไรไม่ได้แม่งก็ก็เรื่องเขาโดนอย่างนี้นะตำรวจเขาก็น่ารักเขาก็แบบไม่เป็นไรใช่เขาบอก
เอาไหม อา อาใช่ไหม ก็มันงานบริจาคอะเข้าใจแต่ว่าเราก็เราก็เกินเวลาจริงๆใช่ไหม
อืมเขาบอกก็ไม่เป็นไรก็อ่าโอเคก็เสร็จอันนี้แล้วพอแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็คุยกับผมดีมากต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมสน.ปทุมวันดีมากดีกับผมมากๆอะไรเงี้ยพี่เชื่อไหมคอนเทนต์
อืม ครับ ครับผมครับ
Freestyle on my beat อ่ะไม่ได้คิดอะไรเลยเว้ย
อา
ไม่ได้คิดอะไรเลยตั้งแต่ต้น
คือมัน หนุกๆใช่ไหมมันแบบเจอแร็พเปอร์หน้างานแล้วก็ใครไหวก็ไหวใครก็ฟรีสไตล์ไป
ใช่ แค่แค่รู้สึกว่าตอนนั้นแค่รู้สึกว่า อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ไอ้ไนท์อีกแล้วต้องเริ่มจากไอ้ไนท์ซิเด็กอีกแล้วเพราะผมสนิทกับไอ้ไนท์
อา
ไอ้ไนท์อ่ะแม่งโดนด่าในเพลงหลอกว่าแบบไอ้เหี้ยมึงแม่งเป็นแร็ปเปอร์เหี้ยอะไรมึงแรปแรปยังไม่ได้เลย
อาๆๆอา เพลงหล่อเขาดังไง <chuckles>
เออแรปมึงแรปยังไม่ได้เลยมึงแม่งฟรีสไตล์ยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมึงแรปสดแข่งกับชาวบ้านเขาเปล่า
อาๆๆๆอ๋อนี่คือที่มา
battle เปล่า ที่มาอย่างนี้เลย
อ้าว ไนท์
ผม
ไนท์ เอ็กซ์ <laughs>
ไนท์เซนเอ็กเป็นที่มาของหลายๆอย่าง เสร็จปุ๊บเว้ยแล้วผมเห็นคอมเมนต์หลายๆอย่างอย่างเลซี่อย่างเงี้ยก็โดนบ่อยแบบไอ้เหี้ยเป็นแรปเปอร์จริงหรือเปล่าแรปยังไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคในเมื่อศิลปินอ่ะแม่งโดนคนด่าเยอะว่าฟรีสไตล์ไม่ได้งั้นกูจะทำรายการที่ให้ศิลปินอ่ะแม่งฟรีสไตล์ทันทีตรงนั้น
โด นๆๆ ใช่ ฟรีสไตล์เลย อะฮะ
แล้ว Freestyle My Beat ก็เกิดขึ้นมาแบบงงๆโทรไปหาดีเจบีพี่บีมี beat เหลือๆบ้างไหมพี่ อย่างนี้เลยพี่บีครับมี beat
ตอนแรกนะเราเห็นดีเจบีโปรดิวบายบีทฟังเรานึกว่าเฮ้ยพี่บีเขาทำรายการด้วยเลยเหรอวะแบบหมายถึงว่ามาเกาะเคาะสดพอเขาดูไม่ใช่นี่หว่ากูว่าพี่บี support beat พี่พี่บีเขาทำเยอะทำเยอะทำเยอะ
อ่า ไม่ไม่ ไม่ พี่บีไม่มี beat พี่บีมี beat อยู่แล้วใช่ พี่บีมี beat เหลือๆพี่ผมขอมาอย่างนี้ได้ไหมพี่บีเอาดิแล้วบอกว่าพี่บีตอนนั้นก็ไปช่วยงานอุบลเหมือนกันพี่บีก็เป็นดีเจหลักของงานอุบลก็คือเล่น
อาๆ อา อ๋อ อาก็ได้ได้ช่วยกันต่อ
ยาวๆเลยอ่ะเสร็จปุ๊บพี่บีก็มาโอเคได้ก็ได้ beat มาก็เอาไปให้แรปเปอร์ฟรีสไตล์กัน แล้วก็ไปๆมาก็โชคดีที่ตอนนี้ได้ Beat House มาเป็นแอปในการที่แบบทำให้มี
ครับ
beat ฟรีๆก็คือเขาเอามาให้แร็พเปอร์แรปกันได้แล้วก็เป็นการรายการที่ผมรู้สึกว่ามันประสบผลสำเร็จกับทั้งฝั่งของแร็พเปอร์ที่เขาชอบด้วยและทางฝั่งของคนดูที่เขาชอบด้วยเพราะว่าเหมือนแร็พเปอร์ก็ได้ลบคำสบประมาทตัวเองที่โดนด่าว่าแบบกูฟรีสไตล์ไม่เป็นแต่ตอนนี้คือแร็พเปอร์มึงฟรีสไตล์ดีแล้วเลยไม่เป็นประเด็นที่ผมตลกทุกครั้งที่ผมแบบเซ็งตรงตรงนี้เวลาคนมาเม้นตรงเนี้ยเวลาคนเม้นแบบแม่งจดนี่หว่าแม่งสดนี่หว่าผมอ่านแล้วผมจะขำตลอดเลยเว้ย
ใช่ อะฮะ อา ๆ ๆ ใช่ๆ ใช่ เออ แล้วไงต่อ เออ <laughs>
คือคือคือผมอะรู้สึกแค่อย่างเดียวเว้ยว่าอ่ะงั้นถ้าเกิดว่าคุณมาบอกว่าเฮ้ยแร็ปสดแม่งเนี่ยคนนี้คือสดคนนี้คือจดอ่ะงั้นผมถามหน่อยว่าภาษาอังกฤษอ่ะคำว่าแร็ปสดอ่ะแปลว่าพูดว่าอะไรวะ
อา Fresh เหรอ
ไม่มี
<chuckles> ไม่มี
ไม่มีมันก็มีแค่ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์แล้วแบบถ้าคุณบอกว่าเฮียมึงแม่งเฮียมึงแม่งไม่ใช่จุดเริ่มต้นมาจุดเริ่มต้นมา
ฟรีสไตล์ ฟรีไมค์อาประมาณนี้ อา
ฮิปฮอปมันต้องแรปสดเว้ยมันต้องนู่นนี่นั่นเว้ย
อาๆๆ
battle มันต้องสดเท่านั้นเว้ยมันไปดูเรื่อง
อืม
eight Mile Eminem แม่งจดเป็นสิบฉากแม่งมีซีนนั่งจดอยู่ในห้องน้ำยืนซ้อมต่อยมวยอยู่ในห้องน้ำไหนเฮียมึงไปเอาเขาความคือผมงงมากมึงไปเอาเซตความรู้นี้มาจากไหนวะว่าแบบต้องสดอ่ะ
<chuckles> พื้นฐานพื้นฐาน <chuckles> <laughs> เออๆๆ แร็ปสดคือเจ๋งสุด อะไรงี้
เออมึงเอาเอาเซตความรู้นี้มาจากตรงไหนจริงๆวะผมแบบเฮียอะไรวะคือคือคือผมคิดถึงของเด็กที่ที่ที่เขาต้องการที่จะดันตัวเองออกมาจากตรงนี้จาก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 การสมมติเด็กบางคนอยากทำเพลง
ใช่ อ๋อ อะฮะ
ผมมาคิดถึงเด็กพวกนี้เสมอแบบเด็กแก๊งมันจะมีกลุ่มบางกลุ่มที่มันอยากทำเพลงกลุ่มบางกลุ่มที่อยาก shout out ตัวเองกลุ่มบางกลุ่มที่ที่อยากได้โอกาสตรงนี้ไปอันนี้มองใน
อะฮะ
part ของของแรป part เดียวของครูคิดนะเพราะจริงๆแล้วอันนี้ผมอธิบายก่อนว่าครูคิดอ่ะไม่ได้ทำแค่แรปอย่างเดียวมันมีอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวมันจะมีคอนเทนต์อื่นๆที่ออกมาที่เป็น
อา ๆ ๆ ๆ อืมๆอะฮะ อะฮะ
entertainment ต่างๆมากมายแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแรปอย่างเดียวแต่ part ของแรปอ่ะสำหรับผมเวลาผมคิดอ่ะผมรู้สึกว่าผมต้องการที่จะ
ครับ
shout out
อืม
ให้กับคนยุคใหม่ๆเด็กยุคใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขาไม่ได้มีโอกาสจากตรงนั้นแต่เขาก็ชอบในแบบของเรา
อืม ครับ
ผมไม่เคยมานั่งตัดสินว่ามึงแม่งจะ old school มึงจะ new school มึงจะอะไรมึงจะอะไรก็เรื่องของมึงขอแค่อย่างเดียวคือมึงอย่าไปแซะชาวบ้านเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยผมว่าไอ้นั้นก็ไม่เหมาะเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดเป็นเด็กยุคใหม่เด็กยุคใหม่มาแล้วแล้วมี
อะฮะ อะฮะ
attitude ที่ที่ดีอันนี้ผมว่าน่า support แต่บางครั้งอะบางคนมันไม่เห็นจุดตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยครับเลยเลยเลยทำเป็นอีกอันนึงขึ้นมาที่เป็น
อะฮะ
freestyle my beat เหมือนกันแต่เป็นเวอร์ชันแอนตี้ไวรัส
อืม อาๆ
ที่ให้เด็กทางบ้านสามารถส่งมาได้อะไรเงี้ยครับซึ่งผมรู้สึกผมอยาก
ๆๆส่งมา
shout out พวกเขาหลายๆคนมากที่แบบเฮียมึงแม่งเก่งว่ะแต่มึงไม่มีตำแหน่งในการที่อันนั้นตรงนั้นได้ผมใช้ที่ผมทำเป็นเป็นแบบให้มันเพลงรักเพลงหวานๆอย่างเงี้ย
ซึ่ง อา
แล้วแล้วด้วยความที่ยังคงมันหยัดว่ามันคือฮิปฮอปอยู่ผมตั้งใจไว้ว่าซิงค์อ่ะจะไม่ทำเพลงหยาบคายเลยจะเป็น
อ๋อ
จะทำแต่เพลงรักอย่างเดียวด้วยซ้ำสำหรับผมนะอาจจะมีบางเพลงอาจจะมีเพลงที่แบบบ่นๆอะไรบ้างแต่ก็จะยืนยืนหยัดในความเป็นเพลงรักอยู่เพราะว่าเพราะว่าผมผมเชื่อว่าเราเสพเพลงไหนเราทำเพลงแบบนั้นผมชอบฟังเพลงรัก
อือ ๆ ๆ ๆ ครับผม อืม
ผมทำเพลงรักใครจะบอกว่าใครจะบอกว่าเฮียมึงแม่งฮิปฮอปปลอมไอสัตว์ยันแม่ทำแต่เพลงรักอ่าก็ผมว่าก็ถ้าเกิดสมมติจะด่าอย่างเงี้ยคุณแม่งด่าหลายคนเลยล่ะ